ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาแล้วจะมารีวิวเสื้อซึบาสะนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้เนี่ยก็เป็นของ JFK นะคะร่วมกับ Adidas นะเป็นของแท้นะคะก็ทำเป็นเสื้อของซึบาสะของทีมชาติญี่ปุ่นออกมาค่ะแต่ว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยไม่ได้เอาไว้ใส่แบบว่าแข่งจริงๆนะอันนี้มันใส่เหมือนเป็น limited ออกมาเฉยๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงสวยมากๆค่ะจัดไปค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับเสื้อลิขสิทธิ์ตัวนี้นะคะก็เป็นลิขสิทธิ์แท้นะเป็นกัปตันซึบาสะนะคะก็จะเป็นของ JFA นะคะร่วมกับ Adidas ทำนะ ค่ะแล้วก็เรามาดูใกล้ๆกันอันนี้คือด้านหน้านะคะเขาจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเขียนว่า Japan นะคะ JFA ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับ เป็นแท็กที่เอามารีดแปะไว้อะแต่คือเขาทำแบบว่าสวยงามมากๆเลยอะ มันแบบเนียนแล้วสวยงามมากๆมีตาสัญลักษณ์ญี่ปุ่นด้วยนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นใบฮะ Adidas จะบอกด้วยนะ ทีนี้ นี่ตรงนี้นะคะ ก็เขียนว่า Adidas นูนนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของซึบาสะ เป็นเลข10นะคะของซึบาสะแล้วก็เป็นสกินเป็นแบบว่า เรื่องราวที่เป็น รูปซึบาสะนะคะแล้วก็เรื่องราวของเขา ข้างใน ส่วนเนื้อผ้าค่ะก็ มันจะมีลักษณะแบบว่า ใส่คือมันใส่สบายอ่ะมันเป็นกระชอบเนื้อผ้าแบบเนี้ยที่มันจะเป็นเหมือนรูๆหน่อยอย่างเงี้ยมันเอาไว้ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีอะค่ะ แล้วก็นิ่มมากๆนะคะ แล้วก็ไม่บางด้วยไม่บางจนเกินไป มีแถบด้านหน้าขั้นตรงนี้ไล่มาตรงนี้เป็นตัด ขอบด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีสกรีนแถบสีแดง เป็นนูน สองอัน สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวผ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับด้านข้างตรงนี้ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเรียบๆ แล้วก็เป็นลายผ้าที่เป็น ตารางของเขานะคะ ทีนี้ก็จะเป็นเลข10ตัวใหญ่เลยนะก็มีเขียนด้วยว่า JFA Japan แล้วก็เป็นรูปเรื่องราวของซึบาสะ อันนี้เนี่ยเป็นสกรีนนะคะ เป็นสกรีน สวยมากๆ ตรงนี้สกรีนเหมือนกันเขียนว่ากัปตันซึบาสะ สีแดง ทีนี้เนี่ยเรามาดูตรงนี้ เลื่อนมา สำหรับตรงนี้เนี่ย เสื้อส่วนใหญ่เสื้อบอลน่ะนะก็เราไม่ค่อยเห็นเสื้อบอลที่มี pattern แบบนี้ pattern ที่ ตรงด้านหลังเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคือมันคือเป็นชิ้นต่อมากับแขน ต่อกันมาแบบนี้ คนเสื้อแบบนี้ค่ะ มันจะดีตรงที่ pattern ตรงเนี้ย มันทำให้เวลาถ้าเกิด pattern มันตัดอย่างเงี้ย เวลาเราเตะบอลหรือเราออกกำลังกายหรือเรายกเนี่ย มันจะติด ช่วงไหล่ตรงเนี้ยเรายกสูงอ่ะ มันจะติด ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เถิกเสื้อไปหรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะรัดตรงนี้ แต่อันเนี้ยเขาทำดีมากนะคะ เพราะว่าเขาตัด pattern เนี่ยจากตรงนี้ไล่มาจากหลังคอ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราวิ่งแล้วเสื้อมันเติกหรือมันรัดเข้าไปในรักแร้เนี่ยมันจะไม่เป็น เพราะว่าเขาเนี่ยวาง pattern อย่างเงี้ยมาทำให้เราเนี่ยใส่แล้วเวลาเราเตะบอลหรือเราออกกำลังกายเนี่ย มันจะไม่รั้งรักแร้หรือไม่รั้งบริเวณแถวนี้ค่ะ นะคะ เนี่ยอันนี้คือ pattern ที่ดีมากๆนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเสื้อซึบาสะตัวนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจแบบว่าเสื้อมือสองสภาพดี แบบนี้ที่กอลัดเอามารีวิวให้ดู แล้วก็ตัวที่กอลัดใส่ตัวนี้นะคะ Nike ของแท้ตัวนี้นะก็เข้าไปได้นะคะในเพจ MJ Sportwear ค่ะ เขาก็จะมีไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เหมือนกับขายเสื้อแบบมือสองสภาพดีจากต่างประเทศมานะคะ ก็เนี่ยใครสนใจเดี๋ยวก็จะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็สามารถลองเข้าไปสอบถามเขาได้นะคะ เขาก็จะมีเสื้อแบบนี้มา บางครั้งเนี่ยก็มีเสื้อแบบนี้ เสื้อแบบแรๆมาอย่างเงี้ยแบบซึบาสะตัวเราไม่กี่บาทอะไรแบบนี้นะ ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปแบบดูไว้นะคะ เพราะว่ามันมีแบบบางครั้งเนี่ยเขาเอาตัวแปลกๆตัวแรๆมาอย่างเงี้ย คนก็แย่งซื้อเร็วมากนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เลยก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ MJ Sportwear มากๆนะคะ ที่แบบว่าส่งเสื้อนะคะ สวยๆแบบนี้ แล้วก็แบบว่าราคาเนี่ยย่อมเยาแบบนี้ด้วย มาให้ก่อนรัดใส่ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ